นี้นะคะสนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนค่ะ
โอ้โห เอาละคุณภาคกุ้งคะแนนนำ
ค่ะ
เลือกก่อน
เบอร์ห้าละกันเปรี้ยวก่อนเลย
อ่ะเปรี้ยวเลือกเลยแล้วกัน
อ่ะหมายเลขอะไรฮะสองนะฮะอ่ะไปยืนสองนะฮะคุณหยวนหมายเลขอะไรฮะ
เบอร์สอง
สามแล้วกันครับ
สามเอาดึงเลยครับ
ว้าว
อ้าวได้มาเลยโอ้โหคุณภาค
ก่อนเลยนะคะ ขอขอบคุณมากๆคุณหยวนกับน้องเปรี้ยวนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับครับ พร้อมนะ
ถ้าเกิดว่าเป็น Sunshine Day แบบนี้นะคะจับได้ลูกละหมื่นบาท
อันนี้หมื่นนะครับอันนี้ไม่ได้มีรางวัลอะไรนะ
ค่ะ แต่ถ้าด้านนี้หกลูกรับไปเลยหนึ่งล้านบาทนะคะจากบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชนเลย
ปั๊บ เชิญเลยครับครับผมลูกที่หนึ่งเลยนะครับสัญชัยมา
ค่ะ
สัญชัยสัญชัย ลูกต่อไปครับลูกที่สองครับสัญชัยดูเลย ลูกที่สามครับไปสัญชัย ดูเลยสัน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  สัญชัย ไปต่อไปนะครับสัญชัย
สัญชัย
สัญชัยโอ้ ลูกสุดท้ายครับสัญชัยสัญชัยสัญชัย โอเคโอเคสิริรวมความเท่าไหร่ครับคุณเบนหมด
สามลูกสามหมื่นบาท
เรื่องราวดีๆนะฮะก่อนจะไปดูเฉลยอยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้มากครับทำได้ยังไงฮะอาจารย์คงเนี่ยเก่งเหลือเกิน
มันจะเป็นยังไงนะ
ค่ะก็ขอบคุณเสื้อผ้าจากอิชชูด้วยนะคะเครื่องประดับอิโรฮิมค่ะแล้วก็รองเท้าจากเพรโดค่ะ
เสื้อผ้าผมก็อิชชูเหมือนกันนะครับรองเท้าก็เพรโดนะครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะฮะ
ค่ะ
สิ่งงาน Sunshine Day ก็ทุกอาทิตย์อย่างนี้ช่องสามนะครับทำไงทำ
เฉลย
เฉลยนะฮะเฉลย
ไงทำไง
อาจารย์คงเขาเก่งเรื่องเลขคณิตมันจะมีสูตรคุณจะเขียนหนึ่งหลักสองหลักสามหลักสี่หลักก็ได้เขียนมาเลยสูตรอันแรกคูณด้วยสอง
งั้นสมมติสักตัวเลยดีกว่าสามอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า สามครับผม
แล้วไงคูณสอง
คูณด้วยสอง
สองเป็นหก
อ่าเท่ากับหกอ่าเสร็จแล้วก็บวกด้วยหก
ทำไมต้องบวกหกอ่ะ
สูตรครับผม
ไม่ว่าไปแรกอะไรก็บวกด้วยหก
ต้องบวกด้วยหกอ่าสิบสองเสร็จแล้วก็หารด้วยสอง
หาร
นี่เป็นสูตรเสร็จแล้วก็เลขของเราสาม
สาม
เอามาลบครับมันก็จะเหลือ
ตัวนี้
สาม
อ๋อแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ
ครับผม
อาจารย์คงอาจารย์คงตอนนี้อยู่ที่ไหนนะฮะ
แล้วติดแขนได้ไง
อยู่ อเมริกาถามว่าอยู่ติดแขนได้ไง
อ๋อ
อาทิตย์หน้ามาเฉลยอีกทีครับผม
โอ้ ยจริงเลยจริงเลย Sunshine Day
ไปเลย